มาดูกันครับว่าทองพูนกับลุคเลซี่จะคล้องแขนไล่บี้ให้ชนะได้ไง เมื่อ ONE ใหญ่ประกบให้เจอกับมวยอาวุธหลากหลาย แข็งชิบหายยิ่งโดนยิ่งเดิน ไม่ต้องเกริ่นให้ยาวครับมาเริ่มต้นเลยคนแรกที่ทองพูนแม้ว่าสถิติโดนต่อยร่วงล่าสุดเนี่ยจะถูกปัดตกให้เป็นศูนย์แต่การสู้ด้วยสไตล์กำปั้นดุนๆเนี่ยไม่สำรองลมหายใจของแกน่าเป็นห่วงจริง ขอบอกว่าคู่ชิงชัยในรอบนี้เนี่ยไม่ได้ใจดีเหมือนกับเอลลิสในรอบก่อนนะ เพราะว่าเด็กคนนี้เนี่ยมาจากค่ายไทเกอร์มวยไทยคีร์กิสถานค่อนข้างจะเป็นมวยสไตล์ไล่ปิดเกม ทีมูซูอิคอฟเนี่ยเป็นมวยสไตล์ชกแบบเข้มๆครับอาวุธหลากหลายมาได้ทุกทิศทาง เป็นคนที่สไตล์หมัดดุแข้งปังชกแต่ละทีเนี่ยไม่เกรงใจใคร สิ่งที่ทีมงานต้องแก้ให้ได้ก็คือลูกถีบที่ใช้สร้างจังหวะของแก แต่ชกที่มันผ่านมาเนี่ยน้องมันก็มีผลงานเป็นจุดด้อยอยู่บางข้อให้เห็นอยู่ ทีมูเนี่ยไม่ถูกกับมวยชกละเอียดแล้วก็แม่นจังหวะ สอง ถ้าทองพูนเพิ่มเรื่องการปัดป้องแล้วก็พักลมหายใจให้ถูกเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะชนะ ส่วนสมรักคำสิงห์เมืองอเมริกาครับลุคเลซี่จะปะทะกับเอ็ดดี้ ขอฟันธงเลยว่ายังไงคู่นี้เนี่ยลูกเลซี่ก็จะไล่น็อกเดบิวต์รอบก่อนเข้ามาในฐานะมวยแทนเนี่ยขอบอกว่าชกกับพี่โจแกไม่ได้กระจอกเลย ปัจจุบันแฟนมวยฝั่งต่างชาติแล้วก็ เอฟ ซี เนี่ยยังเปรยๆให้นะครับว่าแกเป็น top rank ของอเมริกาเอ็ดดี้ที่เป็นคู่ชกนะแกผ่านทั้ง ONE ใหญ่แล้วก็ผ่านทั้งสิทธิชัยมาก็จริง แต่ทั้งเรื่องส่วนสูง ร้อยแปดสิบห้า กับ ร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็อายุอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด กับ สามสิบเจ็ด เนี่ยมันต่างกันเยอะ คู่นี้นะถ้ายืนระยะกันได้ยาวๆเนี่ยแล้วเอ็ดดี้เผลอยังไงก็โดนกำปั้นดวลกำปั้นศอกดวลศอกเดี๋ยวรอดูผลวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ONE Fight Night สิบเก้า ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาไปวิเคราะห์เลยก็ขอปั่นว่าทั้งสองคนนั้นที่พูดมามีโอกาสที่จะชนะ แล้วก็จะมีโอกาสเป็นตัวเต็งในการฟันโบนัสก้อนใหญ่ด้วย ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ใครเป็นแฟนมวยเนี่ยก็อยากให้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ข้างล่างกันต่อนะครับผม